เพลงสดสด
พี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้ว
บอก
จริงๆแล้วเนี่ยใช่ความสามารถหลากหลายมาก
เออ
โดยเฉพาะเรื่องเต้นเนี่ยพี่ปุ่นเนี่ยเป็นเลิศ
อ่า
นะครับผมโชว์
วันนี้ไม่โชว์เต้นโชว์เต้นเยอะแล้ว
เอางี้
เดี๋ยวนะ
เอางี้เอางี้พี่ปุ่นเนี่ยความสามารถจริงๆของเขานี่คืออะไรรู้ไหมผมเคยมามาอยู่เขามานาน
ครับ
อะไร
แล้วคือแรปเก่งมากแต่งแรปสดอ่ะ
เออ
ลองนะดีกว่าห้าหกเจ็ด
วันนี้วันดีพวกเราก็มารายการเพลงสดสดอยากให้คุณตูนขึ้นมาเต้นๆหน่อยเต้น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 เลยเต้นแล้ว
ไอ้คือแล้วไอ้ที่ผ่านมาวันนี้วันนี้เรามาเพลงสดๆโอเคไอ้มาเต้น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 เร็วเต้นเร็ว
คือมันคิดไม่ทันไงคิดไม่ออกไง
อันนี้คือแบบสดๆเลย
สดจริงๆ
โอ้โหสุดยอด
การแต่งให้พี่ทางเลยจังหวะ
พอแล้วผมผมว่าพอเต้นเร็วเต้นเร็ว
เต้นเร็วเต้นเร็ว
อกหักแล้วไง กันในเมื่อโดนจะเพลงสดแล้วมันยังไง
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง